ค่ะ
อ๋อมาดิก้า
ค่ะ
ว่าน้องปฏิบัติพี่ดีมานะเลย
ผี
นี่จะลุกขึ้นเป็นพี่ได้ไหมคุณลูกหวานว่าเราไม่อยู่พี่
เปลี่ยนแม่
ค่ะ ก็มีเชื่อน้องค่ะก็ลุงทำได้น้อง
เออตึงมันกับหลายน้องไอ้แม่น้อง
พอเลยต้นลูกเออตามมา
ค่ะ
ไอ้แม่น้องอยู่กับพี่เลย
ที่
ค่ะแล้วก็ชวนน้องไปเที่ยวน้องไม่ไปก็ตบตีก็ยิงน้องค่ะพี่จู
อ๋อตึงกับเรือพี่น้อง
ข่าววันนี้ว่านะพี่จูน้องจะไม่ทำอะไรแล้วหลังจากนี้จะไม่ตักปลาจะไม่หุงข้าวจะไม่ล้างจานจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นแล้วค่ะ
อ่าแจ๊เราเพียน เออตึงไม่ไหววะ
ไม่ว่า
ว่าพี่ต้องตอบเองมาเลย
ไม่ค่ะพี่จูต้องไปห้ามคนรับใจไหมน้องค่ะ
อ่าคนกับใจไปได้ละนะ
แค่เข้าองค์กรค่ะโลกของพระเวสสันดรค่ะกันมาชาลี
อ๋อ ก็จะกด รับเขากดตา
ค่ะองค์กร
เออตึงกันน่าจะรีเออ
ค่ะ
เป็นหลวงร่างของก้อยอ่ะ
เป็นโลกของพระเวสสันดรค่ะ
อ๋อ เป็นหลวงของไปนั่นโก
โอ้ก็ต้องเริ่มต้นเลย
เออหลวงไปนั่นนอนนะ
ค่ะ
แล้วตึงใจได้หลวงพ่อ
แกได้ค่ะแกใจบุญค่ะแกบริจาคได้หมดค่ะ
อ๋อเออเราได้ยินข้าวแล้วนะผีได้ยินข้าวแล้ว
ค่ะ
การบริจาคได้ต่างๆมาว่าไหว้บ้านเรือนแม่แต่เมือง
ค่ะ
ซึ่งนี่หลูกับพี่น้อง
ค่ะพี่จูต้องไปโก้ก่อนค่ะ
ได้
ถ้าพี่จูต้องไปโก้ให้น้องก่อนเลยค่ะได้ไม่ได้ก็คอยว่ากันนะพี่จูถ้าพี่จูไม่ไปเนี่ยพวกไม่มีใครเต็มเต็มแม็กนี่
ว่าไปนะก็ไป
แน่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 
รู้แล้วรู้หนังรู้แล้ว
โอ้
ไป
เออแน่
ไปไปนะไป
หัวใจไม่คนเลยนี่
เออเดี๋ยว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 
ต่างไหนน้องต่างไหน
ครูจะวิ่งก็ได้ยัง
ต่างไหนต่างไหน
เนี่ยตอนเดี๋ยวพี่จูออกจากวัดเทียนบางแก้วตรงนี้ใช่ไหมพี่จูไปเข้าใหญ่ส้นค่ะซึ่งพี่จูไปไปท่าน้ำเย็น
ครับ ไปต้น
อ่าไป
การซึ่งตรงนั้นมันมีจุดขายทั่วเรืออยู่
อย่ารู้เดี๋ยวร้อย
ค่ะพี่จูแค่เรือ
เอาเอาอ่าครับ
ลอดไปเลยค่ะ
เอออ่าเอาอ่า
รถไปเลยปั๊บ
ค่ะใช้เวลาสามร้อยสิบห้าวันพี่จูตึ้งเลยค่ะ
เอาทุกทุก เอาพอดีกูหาแต่ร้อยเลยเออร้อยร้อยร้อยเออ
ได้เลย จึงไม่ไปไม่ได้
ไม่ไปไม่ได้ค่ะ
ไม่ไป
อ๋อไม่ไปก็ไม่ได้ถ้าไปก็
ค่ะ ไม่ไปไม่ได้
น่าแลมันแน่เราไปตายนี่
แล้วมันมีนานแล้วแค่สามร้อยสิบห้าวันนี่เองพี่ชู
เออ
แล้ววันนี้จึงเหรอวันนี้
เออ
มันตึ้งค่ะพี่ชู
แล้ว
เออ
เออ
ตึ้ง
เอออะไรก็
เดือนนี้ก็ไปลอยขึ้นไม้เลย
มันเตี้ยงเร็วกับเมียอยู่โรงพยาบาล
เออไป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 อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ตัด
เออดีเออก็จัง
อ่าตัดตัดเส้นเลยนะไม่งั้นพวกเราเนี่ยตัวอาจารย์หนึ่งยิงไม่รู้
โอ้โห
เออ
เอาว่าเลยก็ว่าเลยมั่งเออ
เออเอาเอา
เออก็ว่าเลย
ไปยิงต่างๆเลยนะ
เอออยู่ต่างๆนั่นแหละเอาไปไป
เอออ่า
อ่า
อย่านัดไม่เอาเนอะโอ้จริงอ่ะ
อย่าได้ตัว